Next, Miss Kana. Good morning, everyone. Today I Thank you, goodbye. จะต้องพูดหรือพรีเซนต์งานภาษาอังกฤษทีไร โอ้โห มันกลัว มันกังวลสั่นไปหมด ไอ้ที่เตรียมมานี่จำคำอะไรไม่ได้เลย พูดไปคนเขาก็ไม่ค่อยสนใจ เขาต้องวิจารณ์ภาษาเราอยู่ในหัวแน่ๆเลยเนี่ย If this happens to you, you have come to the right place because these are three techniques that you must know to give a killer speech in English. Kill. Number one, prepare your script outline and keywords. แน่นอนว่าถ้าเราออกไปแบบ Hello, I would like to present today เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือการต้องแกะตัวเองออกจากสคริปต์ให้ได้ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัวเป็นวันหนึ่งชั่วโมงหรือแค่ ห้า นาทีเนี่ย ก็สามารถเตรียมตัวแบบนี้ได้ค่ะ นั่นก็คือการจัดการกับไอเดียความคิดเป็นแบบ bullet point หรืออย่างของคะน้าที่ชอบมากๆก็คือเป็น mind map นั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แน่นอนเราจะต้องมี topic เนาะหัวข้อหลักๆว่าทั้ง session เนี้ยหรือ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ ห้า นาทีที่เรากำลังจะพูดเนี้ยมันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร ลงมาก็จะมีเป็นไอเดียต่างๆ อาจจะมี สอง ไอเดีย สาม ไอเดีย ซึ่งไอเดียหมายถึงว่าอาจจะเป็นหัวข้อที่เราจะพูด agenda ของ meeting นี้ หรืออาจจะเป็นหลักการ วิธีการ เหตุผลต่างๆ ที่มา support กับ topic ที่เราจะพูด และสุดท้ายใต้นั้นที่แตกลงมาอีกนะคะ แตกย่อยลงมาอีกก็คือ supporting details ข้อมูลเสริมที่ทำให้คนเข้าใจหรือเชื่อในไอเดียของเรามากยิ่งขึ้นคืออะไรบ้าง นี่คือการเรียบเรียงความคิดออกมาเป็นคำเป็นวลี แล้วให้เราใส่ keyword ที่สำคัญสำหรับเราที่แบบต้องพูดคำนี้เลยวลีนี้ต้องมีอยู่ใน speech ของฉัน ลงไปใน outline แบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดจริงๆ เราก็แค่ glance แวบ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  เพราะเวลาที่เราเรียบเรียงออกมาในรูปแบบนี้เราจะจำได้ในรูปแบบที่เอามาใช้ได้ง่ายมากที่สุดอยู่แล้ว Number two, work on your verbal communication. อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่แตกย่อยได้อีกประมาณ สิบแปด ล้านข้อ แต่เป็นเรื่องเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ที่เราจะต้องเริ่มฝึกไว้เลย ถ้าเราอยากจะพูดได้แบบโปร นี่เป็นเพียงตัวอย่างของสิ่งที่เราจะสามารถปรับได้สำหรับการพูดภาษาอังกฤษกับคนเยอะๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีเรื่องของ stress and intonation ที่เราสามารถปรับตามข้อความที่เราต้องการเน้น หรือการให้ความหมายพิเศษอะไรบางอย่างในประโยคนั้นๆ You will have to determine for yourself whether your image of fluency includes political discussion with friends, attending poetry readings, or lecturing on quantum physics. You have to determine for yourself whether your image of fluency includes political discussion with friends, attending poetry readings, or lecturing on quantum physics. หรือการ stress เสียงของคำตามข้อความที่ต้องการเน้น There is no such thing as a hard language. There's no such thing as a hard language. หรืออาจจะเป็นเรื่องของ pause คือการหยุด แต่ไม่ใช่แค่หยุดแค่แบบ หายใจไม่ทัน แต่ว่าเป็นการหยุดเพื่อต้องการให้คนเนี่ยสามารถย่อยข้อความของเราได้ดีขึ้น หรืออาจจะเป็นการหยุดเพื่อเพิ่ม impact ให้ข้อความต่อไปที่กำลังจะมา
We prove clearly and unflinchingly that we are better than that.
หรือจะเป็น repetition หรือการใช้วลีเดิมซ้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบ เพื่อต้องการเน้นและสร้าง impact เพิ่มให้กับข้อความนั้นๆ
I believe that we can give our middle class relief. I believe we can provide jobs to the jobless, homes to the homeless. I believe that we have a righteous wind at our backs.
Number three, use more of your body language. fifty-five percent of the impact and meaning of your message is communicated through nonverbal or body language. เราสามารถที่จะทำให้การพูดนั้นมันน่าฟังให้คนสนใจเรามากขึ้น แค่ขยับตัวนิดๆหน่อยๆที่ปกติเราไม่ได้ทำ Facial expression, for example, it's so hard to find the right investors. It's so hard to find the right investors. และ body language หลาย ๆ อย่างในภาษาอังกฤษกับภาษาไทยก็ไม่เหมือนกันอีก For example, we hope to secure funding for the project. Fingers crossed. ขอให้ได้เงินทุนสำหรับโปรเจกต์นี้ด้วยเถิดสาธุ So there are those who speak words in English and those who talk in English and act like native speakers. และนี่คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณจะได้เรียนในคอร์ส Speak Brilliantly, Excel at Public Speaking and Presentation in English. Because there are a number of techniques that could change the way you speak and present in English completely. How to better prepare a speech, how to write the scripts or outline the way you would never forget or go blank on stage. How to speak like a pro, the articulation, enunciation, repetition, tone, inflection, and the list goes on. How to put a spell on your audience so that they want to listen to you. And how to communicate online most effectively and shine on any video conference, webinar, or social media platform. This course is not for English beginners, but is specifically designed for those who are in intermediate to advanced level of English who needs to use English for public speaking and presentation. โฆษณาต้องภาษาไทยเพื่อให้ได้อรรถรสพิเศษเฉพาะรอบสมัครนี้เท่านั้น นอกจากออนไลน์คอร์สที่เน้นเนื้อหา how to เทคนิคในการพูดทั้งหมด เรามี private coaching session สำหรับคนที่ต้องการเทรนแบบเข้มข้น ที่คะน้าจะสามารถดูแลและปรับให้ได้แบบเฉพาะบุคคล สำหรับใครที่สมัครก่อน ห้า กุมภาพันธ์นี้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปเลย เริ่มเปิดเรียนพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ If there will ever be a time for you to really stand out among the crowd, it would be right now. And the ability to speak brilliantly, to outshine, is not an innate talent, but a learned skill. And that's it for today. Bye!